ของมุขมณฑปได้ ภายในปราสาทเป็นห้องสี่เหลี่ยม เป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพ กมารเตงชคตะยะ ประตูทางเข้าไปภายใน มีร่องรอยว่าเคยมีลูกกรงไม้ขนาดใหญ่กั้นอยู่ ซึ่งผู้ที่จะเข้าไปในปราสาทได้นั้น จะผู้ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเท่านั้น มีหลักฐานบางอย่างบ่งบอกว่า เมื่อ 1,300 ปีมาแล้ว เมืองพิมายเป็นเมืองสำคัญเมืองหนึ่งในอาณาจักรกัมโพชของขอม แต่ชาวเมืองพิมายคงไม่ใช่เชื้อชาติขอม จะเป็นก็เพียงพลเมืองของอาณาจักรขอมเท่านั้น ชนชาติที่แท้จริง ผู้สร้างหลักฐานอารยธรรมเบื้องหน้าท่านนี้ จะยังมีผู้สืบสายเลือดหลงเหลือดำรงชีวิตอยู่แห่งหนตำบลใด ก็ไม่อาจพิสูจน์ได้ แม้จะมีศิลาจารึก บันทึก พงศาวดาร ตำนาน นิทาน นิยาย และจดหมายเหตุเป็นเครื่องบ่งบอกให้คนรุ่นเราได้ศึกษาค้นคว้าก็ตาม แต่ไม่อาจยุติลงไปว่าเป็นใคร มาจากไหน และทุกวันนี้อยู่ที่ใด ทว่าหลักฐานบางส่วนนั้น ได้ช่วยนำความคิดความฝันมาประติดประต่อกัน ในจินตนาการ สร้างภาพฝันขึ้น ภาพนั้นอาจจะไม่เหมือนความเป็นจริงในอดีต แต่ก็เกิดขึ้นด้วยพลังลึกลับจากศรัทธา และความเคารพต่อดวงวิญญาณของผู้สร้าง และบัดนี้คือ วิจิตรลีลาแห่งวิมายปุระ ภาพจากจินตนาการที่จะปรากฏในคลองจักษุของท่าน เพียงห้วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรมศิลปากร จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญทุกท่านชื่นชม วิมายนาฏการ วิจิตรลีลาเหนือฝั่งลำน้ำมูล
บ้านนี้เมืองนี้มีชื่อเรียกกันว่า ภีมปุระบ้าง วิมายปุระ หรือพิมายปุระบ้าง ก็เรียกไปตามสำเนียงแต่ละถิ่น เมื่อเป็นบ้านเมือง ก็ย่อมจะต้องมีสถานที่พึ่งทางใจของไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน ศรีวเรนทราสมแห่งนี้ เกิดขึ้นเมื่อ 1,000 ปีมาแล้ว สมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 และได้รับการทะนุบำรุงต่อๆ มา จนได้ชื่อว่าศรีวิเรนทราสม ก่อนที่จะเรียกว่าปราสาทหินพิมายนั้น
เวทีลง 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 ขาวลง โซโล่ โซโล่จับกรรมการ จับกรรมการ นี่แหละ อยู่กลางเวที กลางเวที อันนี้ก็แดงได้เจอ อันนี้ก็แดงได้ พอ เดี๋ยวสีเหลืองนะ นี่ เอาขาวลง เอาเหลือง ขาวไม่ต้องเอาเหลือง เอาเหลือง เพราะว่ามันจะได้มีโล่ง เดี๋ยวตีกัน เอาเหลือง ว่าเขา ให้เขาเอาเหลืองลงเหลือแต่แดงเดี๋ยวจะไปเจอ ป้ายแดง น้ำเงินไป แดงออกไปเลยแดงออกไปแดงออกแดงออก ไปเงินไปข้างหน้าได้ เขียวเขียว เดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับผม
นั่งอยู่เนี่ย